ร้านนี้เขาเขียนเลยนะว่าไม่มีหมูกรอบ
ไปนครนายกแต่เช้าแล้วไม่มีร้านไหนเปิดเลย จนกระทั่งเจอร้านนี้อยู่ก่อนถึงแมคโครนครนายก
กินได้มาก ร้านที่เปิดเช้ามาก 7:30เปิดแล้ว แล้วพร้อมเลยนะ เปิดแบบพร้อมพร้อมเสิร์ฟอ่ะ โหน่ากินจริงนะเว้ย ไม่จอใจครบมีครบนะ ซอสเซิร์ชอย่างเป็นพวงอ่ะ อย่างเยอะ ดูดิ ครบทุกโต๊ะด้วยประเด็น ไม่ธรรมดาร้านนี้ ร้านอาหาร3 ปอ ระหว่างเป่านะ คือน้ำลายเอื้อก <laughs> อร่อย หมูนุ่มเหมือนหมูหมักอ่ะกินพริกไทยดีมากเลย นานๆจะสั่งหมูหวานกินที กินอันนี้ก็ฟินแล้วอร่อย อร่อยเลยนะ แล้วคำว่าหมูหวานคือแบบหวานอร่อยกลมกล่อม เดี๋ยวเราจะลองหมูน้ำปลา อร่อยคนละแบบเลย อันนี้อร่อยนะ เค็มๆ นัวๆ หมูนุ่ม ทอดกับน้ำปลาแล้วมาราดข้าว คิดว่าคนที่แวะมาน่าจะชอบ เพราะเรายังชอบเลย ใครชอบหวานให้สั่งหมูหวาน ใครชอบออกเค็มๆปลาแรมปลาแรมน้ำปลา กินน้ำปลาดีอันนี้จานนี้เลย อันนี้เป็นเมนูของน้องเรากะเพราวุ้นเส้น จุกๆจ้ะ
โอ้เส้นดีด้วยเธอ
<laughs> วุ้นเส้นดีด้วย เพราะว่าคนนี้ชอบกินวุ้นเส้นมาก ดูสีรู้เลยนะ ถ้าคนชอบกินวุ้นเส้นอ่ะ เรากินแต่วุ้นเส้นเลยไหมแกล้งเขาแค่นี้กลิ่นกะเพราก็หอมมาดิ เจ้าของจานก็น้ำลายไหล แค่กะเพรากับวุ้นเส้นนะยังโคตรอร่อยอ่ะเพราะกะเพราอ่ะซึมไปในนี้เลยจริงๆ อร่อยจริง อันนี้ หลังจากที่เราลงมติกันแล้วว่า กินไม่กิน กินไม่กิน สุดท้ายกิน ร้านนี้เขาเขียนเลยนะว่าไม่มีหมูกรอบ แต่มีแคบหมูที่สุดของหมูกรอบคือแคบหมูเนี่ย ฟินมาก คุ้มและที่ได้สั่ง หมูสับนุ่มๆ ตัดกับ texture ความกรอบของหมูกรอบโคตรดี รสชาติดีด้วยอร่อยเลย เยอะเนาะ จานหนึ่งเยอะแล้วเนี่ย
เป็นร้านอาหารตามสั่งข้างทางที่มีเมนูแปลกๆให้เลือกเยอะมากๆ ร้านอาหารตามสั่ง3ปอ อยากให้ทุกคนได้ลองแวะโคตรแซ่บโคตรดี